สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเจอกันหน้าตาคุ้นๆหน้าตาเดิมๆกับรายการเดิมๆนะคะ รายการมีสาระรายการดีๆที่ไม่มีเวลา on air แต่ได้ดูแน่ค่ะ เพียงแค่คุณผู้ชมเข้ามายัง Channel ปาฏิหาริย์ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของสมุนไพรนะคะ สมุนไพรเนี่ย บางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวว่าที่บ้านของเราในตู้เย็นของเราในครัวของเราเนี่ยมีสมุนไพรเหล่านี้ติดอยู่นะคะ โดยเฉพาะกระชาย กระชายเนี่ยเป็นพืชสมุนไพรที่จะมีติดอยู่ที่บ้านแทบจะทุกบ้านเลยนะคะ เพราะว่ากระชายเองก็สามารถที่จะนำมาประกอบอาหารกันได้ด้วย แต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่ากระชายเนี่ยสามารถที่จะนำมารักษาโรคได้หลากหลายชนิด มีทั้งหมด สี่สิบสี่ สรรพคุณในการนำกระชายไปรักษาโรค จะรักษาโรคอะไรได้บ้าง แล้วเราเองควรที่จะนำกระชายมาใช้เลยไหม ลองไปติดตามชมกันดูค่ะ
กระชายเป็นพืชตระกูลโสมจึงมีสรรพคุณเป็นสมุนไพรเหมือนดังกับโสมหมุนเวียนไปทั่วร่างกาย แต่กระชายจะระบายออกตามธรรมชาติ ส่วนโสมนั้นถ้าดื่มกินเป็นประจำ โสมจะค้างติดหมุนเวียนอยู่ในกระแสเลือด ไม่มีการขับถ่ายออก จึงเกิดโทษในภายหลัง คือเลือดจะเหนียวข้น ระบบการไหลเวียนของโลหิตจะติดขัด ชาวจีนหันมากินกระชาย ซึ่งมีราคาถูกปลอดภัยหาซื้อได้ง่าย ปลูกกินเองได้ แต่คนไทยกลับไปซื้อโสมมากินกัน เมื่อเราพบแล้วว่ากระชายคือโสมเมืองไทย อยู่ในพื้นแผ่นดินไทยใกล้ตัวเรานี่เอง ก็อย่าเมินอย่ามองข้ามกระชายกันอีกเลยค่ะ กระชายมีอยู่ด้วยกันสามชนิดคือกระชายดำ กระชายแดง และกระชายเหลืองนะคะ โดยกระชายเนี่ยเป็นพืชสมุนไพรที่คนไทยต่างรู้จักกันเป็นอย่างดี สามารถนำมาปรุงเป็นอาหารได้หลากหลายเมนู โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการนำมาใช้เป็นส่วนผสมสำคัญในแกงป่าหรือผัดต่างๆ โดยส่วนที่นิยมนำมาใช้ประกอบอาหารกันมากที่สุดคือ รากสะสมอาหาร หรือที่เรียกกันว่านมกระชาย ซึ่งรากกระชายนี้จะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว สามารถใช้เป็นผักจิ้มได้โดยตรง แต่คนส่วนใหญ่มักจะนิยมนำมาใช้เป็นเครื่องแกงซะมากกว่า เพราะมีคุณสมบัติในการช่วยดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์เนื้อปลาได้เป็นอย่างดี สมุนไพรกระชายมีสรรพคุณทางยานานับประการ จนได้ชื่อในวงการแพทย์แผนไทยว่าเป็นโสมไทย เนื่องจากกระชายกับโสมมีความคล้ายคลึงกันอย่างเช่น สรรพคุณในการบำรุงกำลังและเสริมสมรรถภาพทางเพศ ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของสมุนไพรทั้งสองชนิด ทั้งกระชายและโสมต่างก็เป็นพืชที่มีส่วนสะสมอาหารที่ใช้เป็นยาอยู่ใต้ดินเหมือนกัน แถมยังสามารถเรืองแสงในที่มืดได้เหมือนกันด้วยนะคะ และในเรื่องของลักษณะที่คล้ายกับรูปร่างมนุษย์เหมือนๆกัน ซึ่งบางครั้งเราก็จะเรียกกันว่าโสมคน และเรียกกระชายว่านมกระชาย เนื่องจากกระชายมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับนมผู้หญิงนั่นเอง และบางครั้งก็ดูคล้ายกับเพศชาย จึงเกิดความเชื่อมั่นที่ว่าน่าจะมีความเกี่ยวข้องในเรื่องของสรรพคุณทางเพศ สรรพคุณของกระชายมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง กระชายมีสรรพคุณช่วยบำรุงร่างกายเป็นยาอายุวัฒนะ สอง ช่วยบำรุงธาตุในร่างกาย สาม กระชายเหลืองมีสรรพคุณช่วยแก้ลมวิงเวียนแน่นหน้าอก สี่ ช่วยบำรุงกำลังเสริมสมรรถภาพทางเพศ บำบัดโรคนกเขาไม่ขันหรือว่าโรค อี ดี ห้า ช่วยบำรุงหัวใจ ด้วยการใช้เหง้าและรากของกระชายนำมาปอกเปลือกและล้างน้ำให้สะอาด นำมาหั่นตากแห้งแล้วบดจนเป็นผง และให้ใช้ผงที่แห้งเตรียมไว้ประมาณหนึ่งช้อนชา นำมาชงกับน้ำร้อนครึ่งถ้วยชา แล้วรับประทานเพียงครั้งเดียวค่ะ หก ช่วยบำรุงกระดูก ช่วยทำให้กระดูกไม่เปราะบาง เจ็ด ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนต่างๆในร่างกาย แปด ช่วยบำรุงกำหนัดแก้อาการกามตายด้าน เก้า ช่วยบำรุงสมอง เพราะว่าช่วยทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองส่วนกลางได้ดีมากนะคะ สิบ ช่วยปรับสมดุลของความดันโลหิตในร่างกาย ช่วยลดความดันโลหิต เมื่อความดันโลหิตสูง แต่เมื่อความดันโลหิตต่ำ ก็จะช่วยทำให้ความดันนั้นเพิ่มขึ้น จนเป็นปกติ สิบเอ็ด สรรพคุณกระชายช่วยแก้โลหิตเป็นพิษ สิบสอง กระชายมีสรรพคุณทางยาช่วยแก้โรคในปากและคอ เช่นปากเปื่อย ปากแห้ง ปากเป็นแผล สิบสาม ช่วยแก้ฝ้าขาวในปาก ด้วยการที่กระชายที่ล้างน้ำสะอาดนำมาบดแบบไม่ต้องปอกเปลือก แล้วใส่ในโถปั่นพอหยาบ แล้วนำมาใส่ขวดปิดฝาแช่ไว้ในตู้เย็น แล้วนำมากินก่อนอาหารนะคะ ครั้งละหนึ่งช้อนชาเล็ก กินวันละสามมื้อก่อนอาหารประมาณ สิบห้า นาที หนึ่งอาทิตย์ สิบสี่ เหง้าใต้ดินมีรสเผ็ดร้อนและขม มีสรรพคุณช่วยแก้อาการปวดท้อง มวนในท้อง อาการท้องอืดท้องเฟ้อ ด้วยการใช้เหง้าและรากประมาณครึ่งกำมือ ถ้าสดให้ใช้ประมาณ ห้าถึงสิบ กรัม แต่ถ้าเป็นแห้งให้ใช้ประมาณ สามถึงห้า กรัม แล้วนำมาต้มเอาน้ำดื่มแก้อาการ หรือจะนำมาใช้ปรุงเป็นอาหารไว้รับประทานก็ได้เช่นกันค่ะ สิบห้า ช่วยแก้อาการท้องร่วงท้องเดิน สิบหก ช่วยแก้บิดโดยใช้เหง้าสดประมาณ สอง เหง้านำมาบดจนละเอียดแล้วเติมน้ำปูนใส คั้นเอาแต่น้ำมาดื่ม สิบเจ็ด ช่วยรักษาอาการท้องเดินในเด็ก สิบแปด รากกระชายมีสรรพคุณช่วยแก้โรคกระเพาะ สิบเก้า ช่วยแก้อาการบิดมูกเลือด ยี่สิบ ใช้เป็นยาขับปัสสาวะแก้อาการปัสสาวะพิการ ยี่สิบเอ็ด ช่วยบำรุงตับและไตให้แข็งแรง ช่วยรักษาโรคไต ช่วยทำให้ไตทำงานได้ดียิ่งขึ้น ยี่สิบสอง ช่วยป้องกันไทรอยด์เป็นพิษ ยี่สิบสาม ช่วยรักษาอาการกระเพาะปัสสาวะเกร็ง ซึ่งในกรณีนี้อาจจะต้องใช้เม็ดบัวที่ต้มแล้วนำมารับประทานร่วมด้วย ยี่สิบสี่ ช่วยแก้อาการไส้เลื่อนในเพศชาย ยี่สิบห้า ช่วยควบคุมไม่ให้ต่อมลูกหมากโต ยี่สิบหก ช่วยบำรุงมดลูกของสตรี ป้องกันไม่ให้มดลูกโต ยี่สิบเจ็ด แก้อาการตกขาว ช่วยขับระดูของสตรี ยี่สิบแปด ช่วยขับน้ำคาวปลาของสตรีหลังคลอดบุตร ยี่สิบเก้า ใช้เป็นยารักษาริดสีดวงทวารด้วยการใช้เหง้าสดประมาณ หกสิบ กรัม สามสิบ ใบช่วยถอนพิษต่างๆ สามสิบเอ็ด ช่วยแก้การปวดเมื่อย ด้วยการใช้เหง้าหรือรากแก่ๆ นำมาหั่นเป็นแว่นบางๆ แล้วนำไปตากแห้งและนำมาชงกับน้ำดื่ม สามสิบสอง ช่วยบำรุงเส้นเอ็นให้แข็งแรง สามสิบสาม เหง้าและรากใช้เป็นยาภายนอก สรรพคุณช่วยรักษาขี้กากขี้เกลื้อน สามสิบสี่ ช่วยรักษาโรคน้ำกัดเท้า ด้วยการใช้รากกระชายทั้งเปลือกมาล้างแล้วผึ่งให้แห้ง ฝานเป็นแว่นๆ และนำไปบดให้เป็นผงหยาบๆ และใช้น้ำมันมะกอกหรือน้ำมันมะพร้าวมาอุ่นในหม้อใบเล็กๆ เติมผงกระชาย ใช้น้ำมันสามเท่าของปริมาณกระชาย แล้วนำมาหุงด้วยไฟอ่อนๆ ราว สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วกรองกระชายออก เก็บน้ำมันในขวดแก้วสีชา นำมาใช้ทาบริเวณที่เป็น สามสิบห้า ช่วยแก้การคันหนังศีรษะจากเชื้อรา สามสิบหก ช่วยรักษาฝีด้วยการใช้เหง้ากับรากมาตำให้ละเอียด แล้วนำมาทาหัวฝีที่บวมจะทำให้หายเร็วยิ่งขึ้น สามสิบเจ็ด เหง้ามีฤทธิ์ในการช่วยต้านเชื้อราที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคผิวหนัง และโรคในช่องปากดีพอสมควร สามสิบแปด กระชายมีสารที่ออกฤทธิ์ช่วยต้านการก่อการกลายพันธุ์ โดยการบริโภครากกระชาย สามารถช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งได้ สามสิบเก้า กระชายมีสารที่ออกฤทธิ์ทำให้อนุมูลอิสระเป็นกลาง จึงมีผลช่วยลดความเสียหายของการเกิดอนุมูลอิสระภายในร่างกายได้ สี่สิบ กระชายมีฤทธิ์ช่วยต้านการอักเสบ การบริโภคกระชายเป็นประจำอาจได้ผลคล้ายกับการรับประทานยาแอสไพริน และอาจจะช่วยป้องกันการเกิดโรคที่มีสาเหตุมาจากการอักเสบเรื้อรังภายในร่างกายได้ สี่สิบเอ็ด งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ร่วมกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้ศึกษาพบว่าสารสกัดจากกระชายสามารถช่วยต้านการเสื่อมของกระดูกอ่อนในหลอดทดลองได้ และได้ผลเป็นที่น่าพอใจ สี่สิบสอง งานวิจัยในประเทศกานาพบว่าสารพีโนสโทรบินจากรากและใบนั้นก็มีฤทธิ์ในเรื่องของการช่วยต้านเชื้อต่างๆนะคะ อย่าง พลาสโมเดียม ฟาลซิพารัม ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคมาลาเรีย สี่สิบสาม งานวิจัยของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์พบว่าสารสกัดคลอโรฟอร์มและเมทานอลจากรากของกระชายนั้น มีฤทธิ์ในการต้านการเจริญเติบโตของเชื้อ เป็นพยาธิเซลล์เดียวในลำไส้ที่ก่อให้เกิดภาวะท้องเสียค่ะ ซึ่งก็เป็นปัญหาที่สำคัญอย่างมากสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง สี่สิบสี่ งานวิจัยของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพบว่าสารพีโนสโทรบิน พีโนเซมบิน และก็แพนดูเรตินค่ะ ของกระชายนั้นมีฤทธิ์ต้านแบคทีเรียได้หลากหลายชนิดค่ะ
และนั่นก็เป็นข้อดีนะคะของกระชายเหลือง กระชายเหลืองนะคะ มีสรรพคุณ สี่สิบสี่ สรรพคุณที่ฟางได้บอกคุณผู้ชมกันไปนะคะ สามารถรักษาได้หลากหลายโรคมากค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นการรับประทานกระชายเหลืองนั้นก็จะช่วยบำรุงร่างกายได้หลากหลายชนิดนะคะ ดังนั้นแล้วหากใครมีกระชายเหลืองอยู่ที่บ้าน อยากจะประกอบอาหารเป็นอาหารอะไรก็อย่าลืมที่จะนำกระชายเหลืองไปเป็นส่วนประกอบในการประกอบอาหารกันด้วยค่ะ แล้วก็จะแก้ในเรื่องของภาวะ เกิดในเรื่องของการท้องเสีย กระชายก็ดูแลได้เหมือนกัน หรือถ้าสมมุติคุณผู้ชมเป็นโรคผิวหนัง กระชายก็มีสรรพคุณในการยับยั้งโรคผิวหนังเช่นกันค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการมีสาระแล้วนะคะ กลับมาเจอกับฟางได้ใหม่กับรายการที่มีสาระแบบนี้ค่ะ พร้อมที่จะนำเสนอข่าวสารดีๆกับคุณผู้ชม เพียงแค่คุณผู้ชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ ทาง channel ของปาฏิหาริย์ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ แจ้งเตือนข่าวสารรวดเร็วทันใจกับรายการมีสาระค่ะ